สวัสดีครับ พบกับเราอวกยวกเมาส์มอยนะครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์นะครับ เจาะลึกแล้วก็วิจารณ์หนังเรื่องบุพเพสันนิวาสหรือรักข้ามภพนะครับ ผู้กำกับเรื่องนี้นะครับอยากสื่อเรื่องราวอดีตนะครับ แล้วก็ปัจจุบันโดยการเชื่อมนะครับ คนยุคใหม่ ย้อนอดีตไป หาในยุครัชกาลที่สามหรือยุคกรุงศรีอยุธยานั่นเอง และเอาคนยุคนั้นอ่านบทความอนาคต เรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังครับ ตัวละครเรื่องนี้ของเรานะครับก็จะมีแม่เกสรนะครับเป็นผู้หญิงหรือนางเอกของเรานะครับที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนในตำราเรื่องราวต่างๆนะครับที่ชอบเอามาอ่านแล้วก็ไปฝึกกับครูต่างๆและอ่านด้วยนะครับ ต่อมาคนที่สองก็คือพระเอกของเราก็คือขุนภพขุนภพก็จะนึกถึงเรื่องราวตัวเองในอดีตตั้งแต่แม่การะเกดแล้วก็นึกถึงนึกฝันแล้วก็ตามง้อ แม่เกสรอยู่บ่อยครั้งนะครับต่อมาก็คือเมทัศน์เมทัศน์ก็คือเด็กยุคใหม่ที่หนังเอามาเชื่อมโดยที่เอาเป็นเด็กยุคใหม่ ย้อนยุคไปในอดีตซึ่งทำให้ผู้ชมหรือเราอ่ะรู้สึกว่าเรื่องราวในอดีตได้เข้าไปในเรื่องราวในอดีตมากขึ้น
โดยเรื่องราวมีอยู่ว่าในยุคปัจจุบันซึ่งมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่มีฐานะยากจน ซึ่งเขามีชื่อว่าเมทัศน์ เมทัศน์ได้เอาของเก่าที่บ้านไปขายจนเหลือชิ้นสุดท้ายที่บรรพบุรุษเก็บไว้ให้ซึ่งพ่อค้าก็ให้ราคาสูงเป็นพิเศษแต่เมทัศน์ได้ไปที่ศาลเพื่อไปบอกบรรพบุรุษว่าจะขายปืนนี้แล้วแต่ในเมื่อบอกก็เกิดเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดกลับย้อนไปในอดีตรัชกาลที่สามหรือยุคกรุงศรีอยุธยานั่นเองเมทัศน์ได้ย้อนไปในที่พ่อค้าหันแตรจะออกไปขายเรือพอดีและเมทัศน์ก็ได้มีภาษาอังกฤษติดตัวไปบ้างซึ่งในตอนนั้นเกสรหรือนางเอกของเราก็ได้ศึกษาเล่าเรียนภาษาอังกฤษอยู่กับครูและครูก็ได้ให้หนังสือภาษาไทยกับเกสรแต่พอได้เปิดอ่านหนังสือกลับเป็นคำที่แปลกประหลาดและเป็นเรื่องราวอนาคตของสยามไทยเราที่เขียนไว้ด้วยแม่การะเกดในภาคแรกนั่นเองตัดมาที่ตัวพระเอกที่ชื่อว่าขุนภพซึ่งเขาก็ได้แต่ฝันถึงเรื่องราวของแม่การะเกดซึ่งเชื่อว่าเขาจะต้องมีชีวิตอยู่จริงและเขายังยกเลิกพิธีหมั้นของตัวเองที่แม่จัดให้หลังจากนั้นก็ได้ไปดูการแสดงละครและบังเอิญได้พบเจอเกสรที่หน้าเหมือนสาวในฝันของเขานั่นเองและก็ได้ตามจีบอยู่เรื่อยมา ต่อมาพ่อค้าหันแตรก็ได้นำเรือมาขายที่สยาม ในขณะที่เมทัศน์ก็ได้มากับเรือนายหันแตรด้วย และได้เจอกับเกสรตัวพระเอกของเราก็เกิดอาการหึงหวงแม่เกสรพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้สองคนนี้อยู่ใกล้ชิดกัน แต่แม่เกสรก็ได้สนใจเมทัศน์ซึ่งเมทัศน์มีมือถือที่เคยเจอในหนังสือที่ครูให้มา ซึ่งในขณะต่อมาพ่อค้าหันแตรก็ได้นำเรือไปขายให้กับเจ้าเมืองสยาม แต่เจ้าเมืองไม่ออกไปดูเรือและให้ขุนภพของเราทำเรือจำลองมาให้ดูขุนภพก็ได้ไปปรึกษากับเมทัศน์เรื่องเรือ เมทัศน์ยังบอกวิธีจีบสาวให้กับขุนภพ ขุนภพก็ได้นำวิธีนี้ไปลองกับแม่เกสรซึ่งก็ได้ผลเป็นอย่างดี แต่ขุนภพได้พูดกับแม่เกสรว่าเหมือนคนในฝันที่ชอบมากเลย แม่เกสรจึงไม่พอใจและกล่าวบอกว่าหากข้าไม่เหมือนสาวในฝันของเจ้า เจ้าคงไม่ชอบในตัวข้า ขุนภพจึงได้ตามง้ออยู่เรื่อยมา ซึ่งต่อมาก็ได้มีทหารรักษาพระองค์ลักลอบขนสิ่งของบางอย่างเหมือนจะเตรียมวางแผนการก่อการร้าย ในขณะนั้นขุนภพและเมทัศน์ก็ได้แอบดูอยู่และได้ไปพูดกับแม่เกสร แม่เกสรจึงนึกขึ้นได้ว่าเหมือนเรื่องราวในหนังสือที่ครูให้มา จึงพากันไปอ่านอีกรอบหนึ่ง จึงได้รู้ว่าต่อจากนี้จะเกิดเรื่องร้ายกับสยาม และจะมีทหารที่ก่อกบฏเกิดขึ้น ซึ่งตัวทหารที่รักษาพระองค์นั้นภายใต้หน้ากากก็คือชาวอังกฤษที่จะกบฏยึดสยามให้เป็นอังกฤษ ซึ่งทหารก็ได้จับนายหันแตรไว้บนเรือเพื่อจะยิงปืนใหญ่ใส่กำแพงสยาม แต่ก็โดนสกัดกั้นโดยขุนภพที่เข้ามาเปลี่ยนทิศทางของปืนใหญ่และเกิดการต่อสู้กันบนเรือจนกระทั่งเหลือแค่ทหารชาวอังกฤษคนเดียวที่กำลังจะยิงปืนใส่นางเอกของเรา แต่นางเอกของเราก็ได้หยิบปืนขึ้นมายิงก่อน แต่ปืนนั้นเป็นปืนของเมทัศน์และวันนี้ก็ตรงกับวันจันทรุปราคาพอดี พระเอกของเราจึงยิงปืนออกไปและได้ย้อนเหตุการณ์กลับและสยามก็ได้พ้นจากการโจมตีในครั้งนี้ นายหันแต่จึงได้ให้สิ่งของคล้ายกล่องปืนที่พ่อของเมทัศน์ให้ในอดีตให้กับเมทัศน์แต่ที่จริงแล้วนายหันแต่ก็คือเมทัศน์นั่นเองซึ่งได้กลับมาเกิดใหม่อีกชาตินี้
โดยมุมมองของท่านผู้ชมรู้สึกว่าอาอยากรู้ประวัติมากขึ้น แล้วก็หนังเรื่องนี้ยังทิ้งท้ายให้เราอยากติดตามประวัติศาสตร์มากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับ โดยหนังเรื่องนี้นะครับยังทิ้งท้ายว่า แม่เกสรจะเป็นไปยังไงต่อนะครับ โดยมุมมองถือว่าดีและน่าสนใจเป็นอย่างมาก มีเฮฮาบ้าง มีเศร้า มี หวานกันบ้างนะครับ มุมมองถือว่าโอเคกันเลยทีเดียวครับ อย่าลืมไปติดตามชมกันนะครับ และภาคต่อไปในเร็วนี้นะครับ ได้ยินข่าวมาแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน สวัสดีครับ